สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับน้องแนนอีกแล้วนะคะ ในช่องสาวมอญนะคะ ก็ซึ่งวันนี้นะคะ น้องแนนก็ อยู่ที่ คอนโดนะคะ น้องแนนมาอยู่ที่คอนโดนะคะ แล้วก็ ตอนที่น้องแนนมาจากบ้านนะคะ น้องแนนก็ซื้อ เครื่องครัวของน้องแนนเอง แล้วก็พวกปลาแห้งพวกอะไรนะคะ ก็ซื้อมา จากบ้านอยู่แล้วนะคะ น้องแนนก็เลย ซื้อผักจากที่นี่นะคะ ก็ซื้อก็ไม่ได้ไปซื้อเองนะคะ น้องแนนก็สั่งผ่านแกร็บเหมือนกันนะคะ เพื่อที่จะให้เขาแบบเอาผักมาส่งให้นะคะ น้องแนนอยากได้อะไรน้องแนนก็สั่งสั่งสั่งเอานะคะ แล้วก็ ตอนนี้นะคะ น้องแนนขาดอยู่อย่างเดียวนะคะ น้องแนนก็อยากทำกับข้าวทานเองนะคะ อยู่ที่นี่น้องแนนก็ไม่อยากเดินทางไปไหนนะคะ ถ้าไม่จำเป็น ก็น้องแนน ขาดอยู่อย่างเดียวนะคะ ในการทำกับข้าวนะคะ เพราะตอนนี้น้องแนนจะกำลังจะทำกับข้าวเพื่อที่จะกินเองนะคะ ก็จะ3 ทุ่มแล้วนะคะ ก็ นึกอยากทำกับข้าวขึ้นมานะคะ แล้วก็อยากกินข้าวด้วยนะคะ ตอนนี้ที่จริงอ่ะน้องแนนคิดไว้ว่าน้องแนนจะทำสุกี้กินเองนะคะ คนเดียวก็ ทำสุกี้ต้มหม้อร้อนๆก็นั่งกินคนเดียวนะคะ ทีแรกคิดว่าแบบนี้นะคะ คิดไปคิดมาทำกับข้าวไว้ดีกว่านะคะ พอพรุ่งนี้ตื่นมาก็จะได้กินข้าวแล้วก็จะได้รีบไปทำงานนะคะ ก็น้องแนนขาดอยู่อย่างเดียวเลยนะคะ ครกกับสากนะคะ น้องแนนไม่มีนะคะ ตอนนี้น้องแนนกำลังคิดหนักเลยว่าน้องแนนจะ เอาอะไรมาโขลกพริกดีนะคะ แต่ดีที่พริกก็คือเป็นพริกป่นนะคะ ก็ดีหน่อยนะคะ แค่ เหลือก็เหลือแค่ต้องโขลกหอมแดงนะคะ น้องแนนก็กำลังหาวิธีอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวน้องแนนจะหาวิธีทำก่อนดีกว่านะคะ ไม่อยากให้เห็นตอนที่ทำนะคะ กลัวจะดูแบบทุเรศไปหน่อยหรือเปล่า น้องแนนคิดว่าจะเอาถ้วยนะคะ ถ้วยเล็กๆเอามาบดกับช้อนเอานะคะ น่าจะได้แหละนะคะ เดี๋ยวน้องแนนจะทำกับข้าวนะคะ เดี๋ยวน้องแนนทำเสร็จเรียบร้อยแล้วน้องแนนเอามาให้ดูดีกว่านะคะ ตอนที่กำลังต้มในหม้อนะคะ เดี๋ยวเอามาให้ดูดีกว่านะคะ ก็ตอนนี้น้องแนนก็ขอตัวไปทำกับข้าวก่อนนะคะทำเสร็จน้องแนนจะได้นั่งทานข้าวนะคะ ก็วันนี้น้องแนนก็คิดไว้แล้วว่าจะทำเมนูอะไรนะคะ ก็จะทำเมนู มะเขือยาว ปลาแห้งนะคะ แล้วก็มะม่วงนะคะ ก็มะม่วงนี้ก็เป็นอะไรที่ทำกับข้าวได้อีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะคะ ก็จะเพิ่มความเปรี้ยวไปนะคะ ถ้าเราไม่อยากใส่ มะปราง แล้วก็ อะไรมะขาม ถ้าไม่อยากใส่มะปรางก็มะขามนะคะ ก็สามารถใส่มะม่วงให้มันมีรสเปรี้ยวได้นะคะ ก็ ตอนที่ใส่เครื่องแกงเสร็จนะคะ เราก็ผัดผัดให้หอม แล้วก็ใส่ปลาแห้งเข้าไปนะคะ ใส่ปลาแห้งแบบจนสุกแล้วนะคะ ก็ ใส่มะเขือยาว แล้วก็ใส่น้ำเข้าไปนะคะ ก็ต้มสักพักหนึ่งก็ดูว่ามะเขือใกล้สุกแล้วนะคะ ก็ ค่อยใส่มะม่วงนะคะ ถ้าใส่มะม่วงก่อนนะคะ จะทำให้ มะเขือมันอาจจะแบบแข็งกระด้างนะคะเพราะว่ามันโดนความเปรี้ยวไปก่อนนะคะก็ เดี๋ยวจะใส่มะม่วงทีหลังแล้วก็เดี๋ยวทำอะไรแล้วน้องแนนแบบรวมใส่หม้อแล้วน้องแนนก็ถ่ายให้พี่ๆดูนะคะเดี๋ยวนั่งทานข้าวแล้วก็นั่งคุยกันดีกว่านะคะกันอยู่คนเดียวนี้นะคะน้องแนนก็คิดอยากทำกับข้าวขึ้นมานะคะที่จริงก็อยากทำกับข้าวกินเองอยู่แล้วนะคะเคยขอหม้อจากบ้านด้วยแม่บอกว่าหม้อมีแค่ใบเดียวนะคะหม้อหุงข้าวนะคะน้องแนนก็ไม่ได้เอามา ก็เลยทีนี้น้องแนนก็สั่งมาราคาเล็กๆน้อยๆ200กว่าบาทนะคะก็ทำกับข้าวได้เหมือนกันนะคะอยู่คนเดียวก็ทำกับข้าวกินเองนะคะ เดี๋ยวน้องแนนก็ถ้าทำกับข้าวกินเองน้องแนนก็อาจจะได้ทำคลิปขึ้นมาบ้างเรื่อยๆนะคะก็ รอติดตามกันไปนะคะก็ณตอนนี้น้องแนนไปทำกับข้าวก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันค่ะบ๊ายบายค่ะ ก็ตอนนี้นะคะน้องแนนก็ โขลกพริกแกงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ แสบตาเลย <laughs> นี่นะคะพริกแกงที่น้องแนนโขลกนะคะน้องแนนก็จะเอา หอมแดงนะคะก็ หั่นบางๆแล้วก็แบบสับๆเอานะคะแล้วก็ ใส่เครื่องแกงเข้าไปแล้วก็ขยี้กับช้อนนะคะก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวน้องแนนจะ ตอนนี้น้องแนนก็เตรียมของเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวน้องแนนหันกล้องให้ดูดีกว่าก็ตอนนี้นะคะน้องแนนก็เตรียม มะเขือ ปลาแห้งนะคะแล้วก็พริกแกงนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็พร้อมที่ จะทำกับข้าวแล้วนะคะแล้วก็หม้อก็พร้อมด้วยนะคะตอนนี้นะคะนี่ หม้อน้องแนนเพิ่งซื้อมา ก็เดี๋ยวน้องแนนทำกับข้าวเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวน้องแนนแบบใส่รวมหม้อเสร็จแล้วเดี๋ยวน้องแนนก็จะถ่ายให้ดูอีกรอบนึงนะคะก็ตอนนี้ก็มีมะม่วงด้วยนะคะแต่มะม่วงก็หั่นไว้แล้วนะคะอยู่ในตู้เย็นนะคะ ก็เดี๋ยวก็ค่อยทำไปนะคะใช้เวลาประมาณสัก 15-20 นาทีนะคะก็สุกพอดีเลย นี่นะคะมะเขือไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะสั่งมา แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะกินคนเดียวน้องแนนก็ทำเยอะเหมือนกันนะคะ ก็ไม่เป็นไรเก็บเอาไว้กินสัก2วันน่าจะได้อยู่นะคะปลาก็น้องแนนเอาไว้แช่น้ำแล้วนะคะเพื่อที่จะลดความเค็มนิดหน่อยนะคะ โอเคค่ะนะคะเดี๋ยวเราเจอกันตอนที่เดือดพอดีแล้วก็ตอนปิดแก๊สเลยดีกว่านะคะ นี่นะคะ ตอนที่หน้าตาตอนที่เอามะเขือลงแล้วนะคะ ก็รอให้เดือดก่อนนะคะ แล้วเดือดแล้วใกล้สุกค่อยเอา มะม่วงนะคะ ใส่เข้าไปนะคะ ตอนนี้ก็เราปิดฝาไว้เลยนะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เอ๊ะ ไฟกระพริบหรือเปล่า แต่ในจอในข้างนอกไม่กระพริบนะคะ มันกระพริบแค่ในกล้องเฉยๆ เพิ่มไฟแรงดีกว่า เพื่อความสุกเร็วนะคะ เพิ่มไฟแดงไปเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวนั่งรอสัก10นาทีนะคะ เดี๋ยวมาดูอีกรอบหนึ่งค่ะ แซ่บๆ ก็มะม่วงนะคะ จะเป็นอะไรที่สุกไวมากนะคะ มะม่วง ก็จะสุกไว ก็ใส่ประมาณสัก5นาทีนะคะ ก็ ปิดแก๊สแล้วก็พร้อมรับประทานแล้วนะคะ ก็ประมาณ5นาทีพอ นี่ เสียงป๊อกปักป๊อกปักเลย หน้าตาก็น่ากินหน่อยนะคะ <laughs> ทำเองแล้วก็ชมเองด้วย ตอนนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นมะม่วงนะคะ ก็ได้กินไหม้นิดหน่อย น้องแนนมัวแต่เข้าห้องน้ำนะคะ แต่ก็ไม่ได้ไหม้หรอกนะคะ แค่แบบได้กินตรงก้นนิดนึงนะคะ ก็ตอนนี้น้องแนน ตักใส่ถ้วยเรียบร้อย อันนี้สำหรับน้องแนนที่จะเอาไปทานเองนะคะ แล้วก็ข้าวพร้อมนะคะ ตอนนี้ก็พร้อมแล้ว เหลือแต่อย่างเดียวคือยกหม้อไปนะคะ ไม่ใช่ยกหม้อยกจานไปนะคะ ปิดฝาก่อน ตอนนี้น้องแนนก็พร้อมแล้วนะคะ ก็ดึกมากแล้วด้วยเหมือนกันนะคะ เกือบ5ทุ่มแล้ว เดี๋ยวน้องแนนจะไปทานข้าวก่อนนะคะ น้องแนนไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะคะ ก็เลย อาจจะเห็นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ เริ่มค่ะ อันนี้ข้าวน้องแนนซื้อมานะคะ ว่าจะซื้อข้าวเป็นกระสอบมาเหมือนกันนะคะ สัก5โล น่าจะน้อยสุดก็น่าจะ5โล ถ้าอยากซื้อเป็นถุงๆก็ ซื้อตามเซเว่นน่าจะมีนะคะ ถุงละโลก็น่าจะมี น้องแนนว่าจะหาซื้อแล้วก็เอามาหุงข้าวกินเองด้วยนะคะ ก็มะม่วงนะคะ เวลาที่แกงแล้วจะเป็นแบบประมาณนี้นะคะ โฟกัสหรือเปล่า เป็นประมาณนี้นะคะ เวลากินก็ จะออกเปรี้ยวๆ แต่ ไม่ได้เปรี้ยวเหมือนกินสดนะคะ เพราะว่าต้มไว้แล้ว ก็เปรี้ยวเหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้เปรี้ยวมันแบบสดๆเลยอะไรเงี้ยนะคะ น้องแนนเพิ่งคุยกับคุณพ่อมานะคะ เมื่อ2วันที่แล้ว ก็คุยกันแล้วก็พ่อก็ บอกว่า เนี่ยรู้ไหมว่าวันนี้กินข้าวอร่อยมากเลยนะคะ น้องแนนก็เลย อ้าวกินข้าวกับอะไร คือปกติเวลาที่พ่อจะบอกว่ากินข้าวอร่อยจังเลยอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบ อาจจะซื้อปลาจากที่เขามาขายแบบนานๆเขาจะมาขายทีนะคะ ไม่งั้นก็อาจจะแบบต้มไข่อะไรเงี้ยแบบแกงไข่อะไรประมาณนี้นะคะ ไข่ไก่อะไรเงี้ย ฝั่งนู้นอะที่บ้านน้องแนนอะก็อาจจะแพงนิดนึงนะคะ นานๆพ่อจะซื้อกินทีนะคะ ก็เลย น้องแนนคิดว่าได้อะไรแบบนี้หรือเปล่าที่ไหนได้นะคะ กำลังโชว์น้องแนนว่าต้มคากิหมูป่านะคะ แล้วก็ ลวกจิ้มเครื่องในหมูนะคะ แล้วก็เอาหัวหมูเนี่ยไปทำแบบ เหมือนไปเขาเรียกว่าอะไรอะไปหมักอะค่ะ หมักทิ้งไว้ 2-3 วันนะคะ แล้วก็ เอามาแกงกินผัดกินก็ได้นะคะ อร่อยเปรี้ยวๆนะคะ น้องแนนก็โอ้เห็นแล้วก็น้ำลายไหลเลย อยากกินมากๆ พ่อก็มาพูดโชว์นะคะ แล้วก็ พอคุยกับพ่อเสร็จพ่อก็ไปงานศพแถวบ้านนั่นแหละค่ะ ก็มีผู้ใหญ่แถวบ้านเขาเสียชีวิตนะคะ พ่อก็ไปงานศพ ทีนี้ น้องแนนก็ได้ส่งข้อความเสียงไปหาน้องๆนะคะ แบบคุยกันทั่วไปนี่แหละค่ะ ก็ส่งข้อความเสียงหาไป บอกว่าเนี่ยได้กินแกงหมูส่งมาให้พี่กินบ้างสิ น้องแนนก็พูดอย่างนี้นะคะ น้องก็ส่งกลับมาแบบได้สิ อยากกินก็กลับมาบ้านสิอะไรเงี้ยนะคะ น้องๆก็แบบคิดถึงน้องแนนมาก ก็บอกอยู่ อย่างอื่นกลับบ้านมาอย่างอื่นไม่ได้ก็ไม่เป็นไร กลับบ้านมาแค่พี่กลับบ้านมาก็พอแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ทุกคนก็คิดถึงน้องแนน อยากให้น้องแนนกลับบ้านนะคะ ถ้าแบบช่วงสถานการณ์แบบนี้นะคะ แล้วก็กลับบ้านได้นะคะ น้องแนนคิดว่า ถ้ากลับไปพักฝั่งนู้นน่าจะดีนะคะ ก็ดีกว่าฝั่งนี้เหมือนกันนะคะ เพราะฝั่งนี้ก็ ถ้าไม่ได้ทำงาน ถ้าไม่ได้แบบไม่มีเงินก็แบบยากต่อการใช้ชีวิตนะคะ แต่ฝั่งโน้นน่ะ เราก็มีไร่มีสวนเป็นของตัวเอง หาปลาหาผักหาปลากินกันนะคะ มันก็ สะดวกสบาย ข้าวก็ปลูกกินเองนะคะ คิดแค่แบบช่วงโควิดนะคะ ถ้าแบบนิวตันเข้าโรงเรียนได้ น้องแนนก็จะเอานิวตันกลับมาให้เข้าโรงเรียนเหมือนเดิมนะคะ คิดไว้เฉยๆนะคะ ถ้ากลับได้น้องแนนก็ว่า น่าจะเอานิวตันกลับไปเล่นด้วยนะคะ ช่วงโควิดถ้าได้อยู่บ้านก็ดีเหมือนกันนะคะ คิดไว้เฉยๆ อร่อย ทำเองอร่อยเอง น้องแนนอยู่คนเดียวนะคะ ก็เลย ไม่ได้ใช้ช้อนกลางนะคะ เพราะว่าน้องแนนอาจจะกินหมดถ้วยนี้เลย เผ็ดๆร้อนๆ อันนี้ก็จะเป็นปลาแห้งนะคะ ปลาแห้งเวลาที่เอาไว้แช่น้ำแล้วนะคะ มันก็จะแบบเนื้อมันจะแบบจะเปื่อยนิดนึง ช่วงหัวนี้ก้างจะเยอะนะคะ แต่น้องแนนก็ชอบช่วงหัวนี่แหละ ถ้าปลาไม่มีก้างเลย รู้สึกว่ากินไม่อร่อยนะคะ ต้องมีก้าง มีให้หลุดออกนิดนึงก็ยังดี น้องแนนว่า น้องแนนขอตัวกินข้าวก่อนดีกว่านะคะ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับน้องแนนนะคะ อาจจะไม่ได้ทำคลิปอื่นๆ ก็อาจจะทำคลิปทำกับข้าวนะคะ ก็รอติดตามกันไว้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็น้องแนนขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ